ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะเป็นการอัปเดตนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับบอกเลยว่าถูกใจสายฟรีครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่ารางวัลนะครับทุกคนมีอ่าเป็นอีเวนต์อย่างเป็นอีเวนต์รางวัลยังไงกันบ้างนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์ที่ต้องทำอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับรวมไปถึงนักเตะแพ็คใหม่เพิ่มเติมนะครับทุกคนก็มาทำการไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่คนทราบดีนะครับว่าวันพฤหัสนะครับทุกคนตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกคนและล่าสุดนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาบางส่วนนะครับสำหรับอย่างแรกก็คือเป็น Smart Assist Trial ทุกคนหรือว่าเป็นอีเวนต์ใหม่แคมเปญใหม่นะครับทุกคนสำหรับสายฟรีถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าของรางวัลตามที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับ volume ที่หนึ่งครับทุกคนรับฟรีหนึ่งร้อย eFootball Coin นะครับแล้วก็ volume ที่สองรับฟรีเพิ่มอีกหนึ่งร้อย eFootball Coin นะครับแล้วก็ volume ที่สามทุกคนเป็น ranking event นะครับรับฟรีตามนี้เลยนะครับว่าจะเป็นไอเทมต่างๆนะครับทุกคนไอเทม up level นะครับผมไอเทม skill นะครับผมแล้วก็ไอเทม booster นะครับบอกเลยว่าแน่นมากๆครับทุกคนก็รอจัดรอเล่นอีเวนต์กันได้เลยนะครับบอกเลยว่าถูกใจสายฟรีแน่นอนนะครับผมสำหรับอีเวนต์อันนี้นะครับและแพ็คนักเตะเพิ่มเติมนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Player of the Week นะครับก็คือมีการเปิดเผยมาแล้วนะครับสำหรับ สิบเอ็ด นักเตะของ Player of the Week สัปดาห์นี้นะครับก็คือนี่ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะผมลามินยามาลมัตไทเดลิกนะครับเตโอเฮร์นันเดสคนอุสมานเดมเบเล่คอเนอร์กาลักเกอร์นะครับคารามัสซันโดดอยแล้วก็ดาวิดรายาอะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึง League Selection กลับมาแล้วครับทุกคนสำหรับ League Selection นะครับทุกคนก็เพิ่มมาสามลีกด้วยกันนะครับลีกแรกก็คือเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคนหรือว่า League Selection ของอังกฤษลีกนะครับก็มีฮาแลนด์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเดกาดอเล็กซานเบเกอร์นะครับอันนี้คือ League Selection ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต่อมาทุกคนเป็น League Selection ของลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับหรือว่า League Selection ของสเปนิชนะครับทุกคนเป็นลาลิกาสเปนนะครับก็นำทัพโดยเปดี้ครับทุกคนโรดิโก้นะครับผมมีเอนดริกด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆคนฮูเลียนอันบาเรสนะครับและต่อมาก็คือเป็นทางฝั่งของ League Selection ของกันโชซีไรอิตาลีนะครับหรือว่า League Selection ของอิตาเลียนลีกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็นำทัพโดยตัวท็อปๆเช่นกันนะครับว่าจะเป็นลาตาโรมาติเนสครับทุกคน มีปโลดิบาล่านะครับอันบาโรมูราต้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือแพ็คล่าสุดคร่าวๆนะครับทุกคนทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างกับอีเวนต์ใหม่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.